สวยของไข่มุกอันดามันนะครับกำลังออก กำลังเป็นหมากแล้วนะครับ ตอนนี้สวยงามนะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมมันคล้ายๆกับหมากหว้านะครับ แต่ฝรั่งเขาเรียก rose grape นะครับ เป็นองุ่นนะครับ เป็นดอกไม้องุ่นนะครับ ตามภาษาตรงแปลตรงตัวนะครับ ตอนเล็กๆเขาจะเป็นดอกแบบนี้นะครับ เวลาเขาแตกดอก ดอกเขาจะสวยนะครับ ออกสีชมพูนะครับ สีชมพูอมม่วงหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ มีความสวยงามนะครับ ดอกเขาทนมากนะครับ เป็นเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับ เขาอยู่ได้นะครับ แล้วพอเขาเป็นหมากแล้วเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คล้ายหมากหว้าบ้านผมนะครับ แต่ว่าฝรั่งเขาเรียกว่า rose grape นะครับ แปลว่าองุ่นนะครับ ใบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใบใหญ่ๆ สวยงามนะครับ นี่กำลังแตกดอกออกอีกนะครับ นะครับ สมบูรณ์ ต้นใหญ่พอประมาณนะครับ 3 เมตรนะครับ ดูแลดีๆนะครับ ไม่อยากให้มันสูงก็สามารถตัดแต่งได้นะครับ ดอกมันจะมีความสวยงามมากเห็นไหมครับ ใครสนใจก็หามาปลูกได้นะครับ ปลูกง่ายนะครับ ชอบแดดหน่อยๆนะครับ แดดมันแรงนะครับ ถ้าแดดแรงมันจะไหม้นะครับ